คุณหมอสีเขียวทำงานเด้
นอนตะแคงนี่แหละเหยียดงอขา
อู้นาวิกคุณเด้นี่ นาวิกโยธินเด้นี่
วิกเด้
ล่าสุดสีเขียวแดง
สีเขียวเด้นี่
บ่ต้องเกร็งเด้อ ตัวปกติ
โอ้โห
แบบลั่น
อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย
ดังดีเนาะ
โล่งบ่ ครั้งแรกเด้นี่ บ่เคยเฮ็ดอีหยังจังซี่เทื่อ
หายใจเข้าครับ หายใจออก
โอ้
อีนี่ ใครเนี่ยมันยังหลุด แม่น่ะบ่หลุดเนาะ
บ่แม่นบ่ จักแล้วเนาะ
ไอ้ต้อมซะมันคือ
หางใส่อย่างเดียว
ไอ้ต้อมซะมันคือกระต่ายเดี๋ยวมัน
บ่ มันสิว่าคือหมาตัว
ฮะ ทีเดียวเลย ข้างเธอเดี๋ยวมันดังดี
โอ้ย
อุ้ย กระดูกฉันหักบอก
รวด มันละเขาบ่ได้ยืดเส้นยืดสายอะไร คุณน่ะ
เออ ดัง
นอนตะแคงครับ นอนลง
ปึด
จังซี่บ่
เหลือเอว
ข้างไหนก่อนก็ได้
หมอประจำไก่ก็มีไว้นี่
หมอประจำ
มันบ่ดังแล้ว เฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่
ดัง
มันเฮ็ดอะไรเมื่อกี้โพดเลย
อีกการก็เฮ็ด
เฮ็ดแบบปล่อยตัวได้บ่
ได้ครับ ปล่อยตัวเลย บ่ต้องเกร็ง
นี่เกร็งไว้ จับไว้
งอข้างบนครับ ยืดขาข้างล่าง
อย่าเพิ่งเกร็ง จะเสร็จเร็ว บ่ดัง นั่นน่ะเด้เมื่อกี้นี่
เอวบ่
อีกข้างหนึ่ง
เอวสีทิ่มเพิ่นบ่ปานใด บ่ค่อยหลุด
ใส่งานดูอยู่
ผมลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ต้อง
บ่ ก็สิย่างบ่ได้
ย่างให้แตกนะ
โอเคครับ
อุ้ย แบบนี้
ตา จะไหวเหรอ
ไอ้สัตว์ มันสิแทงไป มันสิแทงลูก แบบว่าลั่น
นอนตะแคงแม่ นอนตะแคง
เหี้ย
มันว่าลูกเพิ่น แม่มันดมมันขี้เจ้าแม่
ไปขี้ลงมา
มันมีหมอนสิดีมากๆ
ก็ได้หยอกแต่แม่
อีกครั้งหนึ่งแม่
โอ้ย หัวแล้วอีหยัง
อ่ะ นอนเมียลง
เอวมันตึง
คนเยอะขนาดนี้
กำไรข้อที่การไม่แย่วในเรื่องป้า
ปาด อันนี้คือพิเศษกว่าหมู่แท้
ก็ดีแล้วแม่ครับ
เหยียบลงไปโหลดหำ กูเจ็บอยู่แต่กู
ยังก็เหยียบลงไปหม่องหำ
เหยียบลงไปหม่องหำ ครับ ผู้หญิงจังได๋สิมีหำ โอ้ อ้ายผม
อ้าย อ้าย
ใช่แท้
เออ
ไอ้เกม
เอ้ย ไป เอาสนองใส่นี่ เอาสนอง เอาไป เอาหมดสนอง เออ
หายบัดนี้แล้ว โรคเก่าบัดนี้
แล้วสิไล่ให้
โบก็คือพิเศษกว่าหมู่แท้คนนี้
ลูกรักเนาะ
ลูกรักกับแม่รัก
โตดบัดนี้จะได้โตดได้ไหม
โอ้ยเหี้ย